ไปโลดทั้งใดมีไปโลด
เออ
จะจะมาต้องมาชูด
อืม เออ
แนวใดเขาให้กินบ่อึดบ่อยาก
อืม
ไปยับย้ายใช่สวยหนีออกไป
อืม
จะมาต้องมาชุนไปไหมให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเด้อเจ้าตุ่มเอ้ย
อืม
สาธุ
เจ้า อืมให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ลูกมีเต้าให้มาตุ่มมาต้อมพ่อต้อมแม่เด้อนางเอ้ยเฒ่าเอ้ยให้พ่อแม่อยู่ดีมีแฮง
อืม
พ่อแม่ก็ให้ได้ตุ้มลูกตุ้มเต้าอายุวันโนสุขังพลังความเก็บใจได้ความกะใจมีเพื่อพระพยาไทยนี้เป็นทางไกลให้เจ้าอายุยืนยาวหมันพันปีสุเกตจะประเทศทับลาหอมเจ้าอยู่สุยามเด้อเจ้าตุ่มเอ้ยอายุดีสบายอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อืม
เอาจะมาใกล้มาไกลเด้อของเกียรติจังไรยับง่ายใช่ช่วยหนีไปเด้อ
อืม
อืมแล้วเป้าหันหน้าหนี
อืม
อืม
อืมเอาสิบ่ได้เงินอีกซะหรือ
ได้ว่าผู้เฒ่าอ่ะ
เออ
มันหยัง้
โอ ย
งอก
มาได้ดูแท้เนาะบาดนี้เนาะ
โอ้สิได้เงินอีกแล้วบาดนี้
ตายมาได้ได้ดูแท้
เป็นตาไม้อยู่ตัวนั้น
อ๋อนั่น
อือ
เออ
อีหยังน่ะ
นั่น
เขาให้
เงินนั่นล่ะ
เอาให้เอา
มาเออมายามมาถามข่าวเงินเสียใส่เสียกะแรง
เออ
เอาพูดล่ะมีแต่เสียวให้
อืม เออ
สิละมาหาลูกหาหลาน
ตา ที่ดีแม่ได้ตกตุ่มเอ้ยเงินไหลเข่าในกระเป๋าเนี่ยนั่นได้หลายได้ไปฝากครั้งเป็นอะไรก็ล้านท่านเรากำลังไหลท่านตัวใดก็ได้เป็นมือเป็นแสนจะเป็นแนวขาดแค้นหนังหมาของเจ้าอันว่าโพธนังเข่าของกินที่ทอดเจ้าจะร้อนไหลเข่าลางโหมอาพอผ่าเพวะของลงไหลรักลงแต่แม่เจ้าอ้างเพียงลงเรือ
อืม
สาธุ
ยุบโนตุขังพลัง
อังโพดดอกเฮียลงเนี่ย
อืมอืม
เฮ็ดหลังใหญ่กะอังเสียพานั่น
อืม
อืมใช่ว่าไหนนี่
อย่าปาก
อย่าปาก
ให้มันหลายๆเลยใจเปียงเนาะ
เออ
แม่น
เออ
อี
เอา
เอาของเจ้าผูกแขนเอาคอยว่าลืมว่าขายเจียขายผ้าขายกินลืมหอดของอยู่เนี้ยของ
นี่
ชมเพชรน่ะ
อืม
เพราะว่าเอามานะเท่าเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เอามาถิ่มไว้แม่
อืม
เสียพาเสียเออ
บ้าแม่
มันลืมสิดอก
อันคอยผูก
กับปีหนึงก็ลืมเงินน้ำเจ้าอีหยังปีหนึงนั่นน่ะ
เจ้าผูกแขนเนี่ยคอยว่า อาพ้นผ่าเพวะของลุงไหลลังวนเต็มแม่นั้น
บ่ลงลืมนะปีนั้นเป็นเป็นสร้อยเป็นแหวน
เอามาจิ้มไว้หรือว่ามาเอา
เออคือจัง
มันลืมบ่มันถิ่มไว้ดอก
พอของมาขายมันลืมไปได้กู
มันลืม
อืม
เออ
แต่ปีนั้นมันก็เอามาอันนี้มาขายสร้อยขายแหวนน่ะก็คือเอาไปนำไปให้